สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองทำอะไร สนุกสนุกง่ายๆจาก Photoshop ดูนะคะ โดยการเปลี่ยนภาพถ่ายให้เป็นภาพวาดสีน้ำมันนะคะ นี่นะคะคือภาพวาดสีน้ำมันที่ จากภาพถ่ายที่เราเปลี่ยนแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลือกภาพถ่ายที่เราต้องการ จะเปลี่ยนนะคะมา ไปที่ Filter Filter Gallery เลือก Photo Edge ปรับค่าต่างๆตามต้องการนะคะ หรือปรับตามนี้ก็ได้นะคะ โอเค ไปที่ Filter อีกครั้ง เลือก Filter Gallery เลือก Smudge Stick นะคะ ปรับค่าตามนี้หรือแล้วแต่จะชอบนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ภาพถ่าย ที่เป็นภาพวาดสีน้ำมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Save As เซฟภาพเก็บไว้เป็น JPEG นะคะ ตั้งชื่อภาพได้ตามต้องการ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ